นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับพร้อมแล้วนักแสดงนะครับ เตรียมความพร้อมด้านบนเวทีได้เลยนะครับ
ค่ะสำหรับในชุดการแสดงชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแนวกันสักนิดหนึ่งนะคะ มาในภาพที่สวยงามทำไมเสื้อผ้าเธอหลุดลุ่ยขนาดนี้ล่ะลูก ฮะตอนเย็นเธอยังสวยอยู่เลย
ก่อนหนูจะได้แสดงหนูก็ไปเล่นบ้านลมมาแล้วค่ะ
เมื่อกี้ยังเห็นกระโดดเหย่งๆอยู่ตรงบ้านลมอยู่เลยนะคะสำหรับการแสดงในชุดนี้นะคะ ก็โตขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ อายุก็ประมาณ 11 ขวบนะคะ มาในชุดการแสดงเซิร์ฟฮักบ่าวอีสานใต้นะคะ
ฝึกซ้อมการแสดงโดยคุณครูกบของเรานะครับคุณครูกบคุณครูสรัญยุพาเทพเทียนนะครับ รายชื่อนักแสดงทั้งสิ้น 13 ชีวิตด้วยกันเด็กหญิงฟาริดารุ่งสว่าง เด็กหญิงวันชนาโพทอง เด็กหญิงพรปวีอุ่นปรีครับ เด็กหญิงกัญญารัตน์รุ่งสว่าง
เด็กหญิงพิมรพัฒน์ประทุมเกตนะคะ เด็กหญิงนันนภัสแก้ววงล้อม เด็กหญิงสุทธิการสมชัย เด็กหญิงนงนภัสนาคแท้
ต่อเนื่องไปที่เด็กหญิงธัญพรสุวรรณพรหม เด็กหญิงละลิตาอิทธิชัยเลิศทวี เด็กหญิงกนกนาถสุริยะรังสี
เด็กหญิงวราพรบุตรชา และเด็กหญิงทันธิดาแสนชา มาในชุดการแสดง เซิร์ฟฮักบ่าวอีสานใต้ ขอเสียงประมือหน่อยค่ะ ใครประมือขอให้รวย ขอให้ถูกหวยรางวัลที่ 1อ้าว
ฮิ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  สาวร้อยเอ็ดขออนุญาตจีบหนุ่มอีสานใต้หน่อยเด้อ เอ หักบ่าวบองอีสานใต้น้องนี่หักบ่าวบองอีสานใต้ หักบ่าวบองอีสานใต้น้องนี่หักบ่าวบองอีสานใต้ น้องหักหักจนหมอใจ น้องหักหักจนหมอใจสิเหตุจังใดจังสิได้ละเป็นแฟน ตัวน้องนี้คนหักแท้ผู้บ่าวค่ะแม่บอกคนชายแดนตัวน้องนี้คนหักแท้ผู้บ่า ขแม่บ้องคนชายแดนอยากได้ไอ้นี่มาควงแขนอยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนกับบ่าวชายแดนกัมพูชา เอ บองจ้าบองจ้าบองคนดีบอกอายอีกทีน้องนี้ขอสัญญา บองจ้าบองจ้าบองคนดีบอกอายอีกทีน้องนี้ขอสัญญาอยากบอกอายเป็นแฟนอย่าใจว่าอยากบอกอายเป็นแฟนอย่างเขาว่าอยากอายเทวดาฟ้าดิน ฮิฮิ ตัวน้องนี้คนฮักแท้เห็นบ่าวค่ะแม่ฮักจนหมอสิ้นตัวน้องนี้คนฮักแท้ละเห็นบ่าวค่ะแม่ฮักจนหมอสิ้นแต่ว่าภาษาน้ำอายบ่เป็นแต่ว่าค่ะแม่น้ำอายบ่เป็นอยากให้สอนร้องเล่นเพลงการเตรียม เอ น้องไปสาวอีสานน้องพลัดถิ่นนะได้เห็นนะสุรินทร์ที่นี่น้องแสนปลื้มน้องไปสาวอีสานน้องพลัดถิ่นนะได้เห็นนะสุรินทร์ที่นี่น้องแสนปลื้มดินแดนมีเพลงร้องกันตรึมน้องเป็นสาวเห็นบ่าวร้องกันตรึมดังโจ๊กพรึมพรึมเป็นภาษาเขมร ต้องมนเขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่แน่ ต้องมนของเขาหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่แน่ จ้องตายังสะอาดถึงใจแท้ จ้องตาเต้นตึกตาแท้ผู้บ่าวข้าแม่อีสานตา เอ ต้องมนเขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่แน่ ต้องมนของเขาหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่แน่จ้องตาจะสะอาดถึงใจแท้จ้องตาจะเต้นตึกตาแท้ผู้บ่าวข้าแม่อีสานตา เฮ้ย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 
สวยงามนะครับสวยงามมากๆขอเสียงปรบมือ
น่ารักมากนะคะอ่ะ มาลัยอยู่ตรงไหนคุณพ่อคุณแม่คะอย่ามัวแต่ยิ้มนะคะอย่ามัวแต่ส่งสายตาวันนี้มาเป็นกำลังใจให้กับหนูๆน้องๆนะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ด้วยนะคะในชุด เซิงฮักบ่าวอีสานใต้นะคะ
สักพวงสองพวงนะครับสนับสนุนการศึกษาสร้างรั้วโรงเรียนบ้านหนองสโหนและเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนนักแสดงตัวน้อยของเราด้วยนะครับ
สำหรับในรุ่นนี้นะคะก็จะโตขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะนิดเดียวนะคะเพราะว่าเด็กๆยังวิ่งเล่นกันอยู่เลยนะคะในทุกๆชั่วโมงอย่าให้ได้ว่างโชว์ค่ะห้องนี้นะคะแต่เวลาเอามารำแบบนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะคะหมดหรือยังหมดหรือยังคะ พวงมาลัยยังมีอีกเป็นพันๆเลยนะคะตอนนี้คุณครูเริ่มนั่งตบยุงกันแล้วนะคะ ทีมงานขายพวงมาลัยนะคะเริ่มนั่งคุยเมาส์มอยกันแล้วนะคะ พอชุดโตๆนะคะก็จะเหงาหงอยสักต้องรีบนะคะ
สองแถวก็ได้ครับสองแถวเพื่อจะได้เก็บภาพให้ครบนะครับ ตัวเล็กๆไปอยู่ด้านหน้านะครับนั่งคุกเข่าอาชิดไปอีกหน่อยหนึ่งตัวเล็ก ขยับไปอีกหน่อยหนึ่งลูกนะ
แตงโมขยับตามมาเลยลูกอีหนูใครเนี่ยพิมพ์ละพัดมา ห่วย พอแต่งหน้าแล้วครูกบก็จำไม่ได้นะคะจริงๆเราก็อยู่ด้วยกันทุกวันเลยนะคะวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 2-3 ชั่วโมงนะคะสำหรับคุณครูประจำชั้นนะคะ วันนี้ขออนุญาตแหกตาสามัคคีครูแชมป์ค่ะถ้าไม่สวยนี่ต้องถ่ายประมาณ100 รูปนะคะ พอไหมคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ทีนี้มาทางฝ่ายชายของเราบ้างนะครับมาเปลี่ยนแนวกันบ้างนะครับเด็กๆ request มานะครับว่า เพลงสมัยนี้นะคุณครูกบเพลงสมัยนี้ ขอแบบ โจ๊ะโจ๊ะให้มันทันใจวัยรุ่นหน่อยนะครับ
วัยรุ่นฟันน้ำนมนะคะ ปีนี้น่ารักนะน่ารักทุกชุดเลยแล้วก็ที่สำคัญคือเด็กๆให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมากเลยนะคะถึงเวลามาปุ๊บไม่ต้องเรียกเลยนะทุกชุดเลยปกติทุกปีจะต้องเอาชุดนั้นอยู่ตรงนั้นชุดนี้อยู่ตรงนี้บางทีอยู่ที่บ้านลมนะคะบางทีอยู่ที่บ้านลม
สำหรับชุดการแสดงที่ 12 ของเรานะครับเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการแสดงของเราแล้วนะเดี๋ยวคุณเบนขออนุญาตแนะนำตัวนะครับให้นักเรียนยกมือนะครับยกมือสวัสดีท่านผู้ปกครองนะครับแนะนำตัวแนะนำ โชว์หน้าค่าตาหน่อยนะครับสำหรับ เด็กชายไกรสอนเจริญสกุลทิพย์ครับ อยู่ด้านนี้นะครับเด็กชายภัทรายุทธโสนาภูล เด็กชายณัฐพงษ์ดีพรวนเด็กชายภูวดล โพทองเด็กชายปฐมพลสงวนทรัพย์ครับเด็กชายชัยพรทิพรักษ์ เด็กชายพีรณัฐช่ำนุ่ม เด็กชายพัชระพุทธนนท์ เด็กชายเดชนรินทร์แซ่แต้ เด็กชายทินพัฒน์จันเศรษฐี ต่อเนื่องไปที่เด็กชายนิติพัฒน์จงเจริญ เด็กชายธนวัฒน์ดอกกฐิน เด็กชายเตชิตโพทอง และเด็กชายนพดลขาวจันทร์ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ฝ่ายชาย ชื่อชุดการแสดงอยากกินขนมครก ขอเสียงปรบมือครับ
เอวมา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  โยกไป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  Let's go. 1 2 3 2 1 คาถานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะคาถานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะคาถานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะพร้อมกันคาถานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะโยกไปคาถานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะคาถานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะคาถานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะพร้อมกันคาถานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะไปค่ะ
อยากกินนมครกดีจังแต่ตังไม่มีสงสัยจะอดอยากกินมันมาตั้งนานนมครกโบราณโหกินตลดเก็บตังมาได้ทั้งทีวันดีคืนดีไม่เคยจะหมด คุณป้าตอบมาอย่างดีวันนี้ sorry นมครกมันหมด
มาบอกอาจารย์โชคดีขายดีขายดีนะคะคงสวยอ่ะพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีเดี๋ยวป้าแถมฟรีนะคะคงสวยอ่ะได้ไหนอ่ะได้ทานรักใส่พงใส่ผักจากหนักคงสวยอ่ะแต่อาหมวยไม่ชอบกินผักป้าบอกเดี๋ยวตักผักทิ้งหน้าหมวยอ่ะมาบอกอาจารย์โชคดีขายดีนะคงสวยอ่ะพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีแถมฟรีนะคงสวยอ่ะได้ไหนอ่ะได้ทานรักจากหนักนะคงสวยอ่ะอาหมวยอ่ะไม่กินผักอ่ะตักผักทิ้งนะอาหมวยอ่ะ
ใช่อยากกินนมครกขอแบบสดๆถ้ามันยังมีไส้กรอกไส้ครีมไส้อั่วรวมไปถึงไส้ถั่วมาได้ก็ดีกลับมาถึงบ้านยื่นให้แต่ว่าคุณพี่ชายตอบมาทันทีนมครกมันไม่ต้องปกนี่มันห่อหมกไม่ใช่หรอ อยากกินนมครกดีจังแต่ตังค์ไม่มีสงสัยจะอดอยากกินมันมาตั้งนานนมครกโบราณโหกินตลดเก็บตังค์มาได้ทั้งทีวันดีคืนดีไม่เคยจะหมด คุณป้าตอบมาอย่างดีวันนี้ sorry นมครกมันหมด
มาบอกอาจารย์โชคดีขายดีขายดีนะคะคงสวยอ่ะพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีเดี๋ยวป้าแถมฟรีนะคะคงสวยอ่ะได้ไหนอ่ะได้ทานรักใส่พงใส่ผักจากหนักคงสวยอ่ะแต่อาหมวยไม่ชอบกินผักป้าบอกเดี๋ยวตักผักทิ้งหน้าหมวยอ่ะมาบอกอาจารย์โชคดีขายดีนะคงสวยอ่ะพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีแถมฟรีนะคงสวยอ่ะได้ไหนอ่ะได้ทานรักจากหนักนะคงสวยอ่ะอาหมวยอ่ะไม่กินผักอ่ะตักผักทิ้งนะอาหมวยอ่ะ
ใช่อยากกินนมครกขอแบบสดๆถ้ามันยังมีไส้กรอกไส้ครีมไส้อั่วรวมไปถึงไส้ถั่วมาได้ก็ดีกลับมาถึงบ้านยื่นให้แต่ว่าคุณพี่ชายตอบมาทันทีนมครกมันไม่ต้องปกนี่มันห่อหมกไม่ใช่หรอ อยากกินนมครกดีจั ตังแต่ตังไม่มีสงสัยจะอดอยากกินมันมาตั้งนานหนมครกโบราณหัวกินตลบเก็บตังมาได้ทุกทีวันดีคืนดีไม่เคยจะหมด คุณป้าตอบมาอย่างดีวันนี้ sorry หนมครกมันหมด
มาหมกไก่จากคงทีขายดีขายดีนะคะคงสวยอ่ะพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีอ่ะเดี๋ยวป้าแถมฟรีนะคะคงสวยอ่ะได้ไหนอ่ะได้ทางรักใส่พงใส่ผักจัดหนักคงสวยอ่ะแต่อาหมวยแม่ชอบกินผักป้าบอกเดี๋ยวตักผักกินหน้าหมวยอ่ะมาหมกไก่จากคงทีขายดีนะคงสวยอ่ะพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีแถมฟรีนะคงสวยอ่ะใต้ไหนอ่ะใต้ทางรักจัดหนักนะคงสวยอ่ะอาหมวยอ่ะไม่กินผักอ่ะตักผักกินนะอาหมวยอ่ะ
ใช่อยากกินขนมครกขอแบบสดๆถ้ามันยังมีไส้กรอกไส้ครีมไส้อั่วรวมไปถึงไส้ถั่วมาได้ก็ทีกลับมาถึงบ้านยื่นให้แต่ว่าคุณพี่ชายตอบมาทันทีขนมครกมันไม่ตรงปกนี่มันโกหกไม่ใช่เหรอ
มาหมกไก่จากคงทีขายดีขายดีนะคะคงสวยอ่ะพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีอ่ะเดี๋ยวป้าแถมฟรีนะคะคงสวยอ่ะได้ไหนอ่ะได้ทางรักใส่พงใส่ผักจัดหนักคงสวยอ่ะแต่อาหมวยแม่ชอบกินผักป้าบอกเดี๋ยวตักผักกินหน้าหมวยอ่ะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงชั้นป .5 ของเรามีผู้หญิงมาร่วมแจมด้วยนักเรียนไป ด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับรับพวงมาลัยจากผู้ปกครอง มีทั้งพวงมาลัยเงินนะครับพวงมาลัยที่สนับสนุนส่งเสริมการจัดการศึกษาของเรียนบ้านหนองสโหนด้วยนะครับ
ค่ะจากรายการนี้นะคะจบรายการนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมอบโชคอีก2รางวัลนะคะเป็นรางวัลรองใหญ่ๆก็ใหญ่เหมือนกันนะแต่ยังไม่ใหญ่สุดนะคะเป็นรางวัลหม้อหุงข้าวนะคะ หม้อหุงข้าว จาก สนับสนุนโดยเด็กหญิงสรินทิพย์เลิศนิพัฒน์นะคะหรือว่าน้องมายจากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะและกองทุนหมู่บ้านหมู่1บ้านหนองหวายนะคะอีก1รางวัลรวมเป็น2รางวัลด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวผู้หญิงยืนด้านหลังได้เลยนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกับผู้ชายด้วยนะครับผู้ชาย ได้พวงมาลัยเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนมา
ผู้ชายข้างหน้าหนึ่งแถวเหมือนเดิมเหมือนผู้หญิงเลยลูกแล้วก็ข้างหลังนะคะส่วนผู้หญิงก็ยืนข้างหลังทั้งหมดเลยนะคะ แบบเอาให้เต็มเวทีไปเลย
ประชากรคับคั่งมากนะครับห้องนี้
เพราะว่าห้องนี้มีทั้งหมด28คนนะคะมีแต่ยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะลูกเรียบร้อยยัง
ครูแชมป์เก็บหมดไหมครับด้านนี้หมดนะครับอาชิดไปหน่อย
นั่งลงไป
ยิ้มหวานๆครับ
พอยังคะ นั่งย่อลงไปค่ะลูก อีนุกถอยเหยียบลงมาลูกมาเดินมาเดินหน้านั่นแหละ เห็นไหมเนี่ยลูกสาวลูกชายหนูค่ะ เนี่ยดูแลทั้งหมดนี่เลย ขอบคุณค่ะอ้าวกลับไปพักได้ค่ะลูกเก่งมากทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะคะขอบคุณรางวัลมาลัยน้ำใจทุกๆพวงแล้วก็รวมไปถึงบัตรการกุศลทุกบัตรทุกใบนะคะที่ครูกบจำหน่ายไปให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองสโหนแล้วก็โดยเฉพาะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5นะคะได้รับรางวัลไปหลายรางวัลเหมือนกันนะคะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวจะมอบโชค2รางวัลก่อนที่จะชมการแสดงของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะแล้วเราก็จะมอบโชคใหญ่ ให้กับผู้โชคดี3 รางวัลใหญ่ๆ
มาใหม่อีกทีเดี๋ยวป้าแถมฟรีนะคะคงสวยอ่ะได้ไหนอ่ะได้ทางรักใส่พงใส่ผักจัดหนักคงสวยอ่ะแต่อาหมวยไม่ทอดกินปักป้าบอกเดี๋ยวตักปักกินหน้าหมวยอ่ะ